กูสงสัยมากทำไมกูต้องเป็นผัวมันตลอดเลยวะ
กูจำได้ใช่แน่เลยเสียงเนี้ยเมียมึง
บ้าหรือเปล่าพี่พูดเปื่อยเปื่อยแหมพี่มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ มั่นใจเยอะบ้าพูดเป็นเล่น
อีโต้ตุ่นเหรอ
ตัวตุ่นไงจ๊ะ
ตุ่นแม่งตุ่นแม่งตุ่นแม่ง อีกแล้วไอ้แจ๊ค กลับบ้านมึงเนี่ยหาเรื่องให้กูทุกวันจริงๆนะมึงเนี่ยแดกเหล้ากับพวกเหี้ยนี่ทุกวันเลย แดกเหล้าไม่พอเสื้อผ้ามึงอีกหาเรื่องให้กูทุกวันนี่ล่าสุดนะยืนอยู่หน้าบ้านแล้วเก็บเงินปลายทางให้กูอยู่บ้านเก็บเงินปลายทางตลอดเลยไปมึงกลับบ้านไปจ่ายเดี๋ยวนี้เลยกลับบ้าน เดี๋ยวนะพวกมึงเหมือนกันลายตัวแล้วเดี๋ยวกูจะเรียงลายตัวเลยไอ้เฮียนี่ก็แก่แล้วแดกเหล้าทุกวันอีก มึงก็เหมือนกันเนี่ยกลับบ้านไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้เมียมึงก่อน
นี่พี่นุ้ยเนี่ยพี่นุ้ยนะ
กูไม่สนใจแล้วตอนนี้พวกมึงเนี่ยเลิกงานทีไรเอาผัวกูมาแดกเหล้าตลอดเลย
เฮ้ยน้องมีพี่ด้วย
มึงด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กลับบ้านไปไลฟ์สดกับพวกน้องๆมึงเถอะนะคะแก่ขนาดนี้แล้วกลับบ้านไปเลี้ยงหมาค่ะไอ้แจ๊คกลับบ้าน
เฮ้ยหนูแต่ว่าแจ็คเองก็คือแบบเขาจะมาเที่ยวอะฮะปลดปล่อยบ้างอะ
มันเที่ยวทุกวันเลยกลับบ้านถ้าวันนี้มึงไม่กลับนะ กูไม่ให้มึงดูดนมแน่
ครับลาก่อนครับพี่
มึงเลือกเอาว่ามึงจะดูดกัญชาตรงนี้มึงจะดูดนมกูมึงกลับบ้านเดี๋ยวนี้
เรียกกูหน่อยดิเฮ้ย
มึงตลอดเลยมึงตลอดเลยมึงเป็นอย่างนี้ตลอดเลยมึงเป็นอย่างนี้ตลอดเลยกัญชามึงไม่ต้องดูดนมกูก็ไม่ต้องดูดค่ะวันนี้นะพวกมึงดูไว้ด้วยเนี่ยวันหลังเอามันมาแดกเหล้าอย่างนี้เป็นอย่างนี้อีกกลับบ้านสภาพมึงเรื่องดีกันแล้ว
เบิร์ดเองไปทำอะไรให้ผัวรักผัวหลงขนาดนี้วะ
ก็ตอนนั้นดิพี่แป๊บนึงให้กูพูดก่อน
ก็พูดไปดิเขาต่างคนต่างเล่นกัน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มึงก็กัดมันว่ะ
โอเคตอนนั้นน่ะพี่หนูก็ถามมันว่าถ้ามึงไม่เลิกเหล้านะ
ไม่กัดมัน
หนูบอกว่าระหว่างเหล้ากับหนูมันจะเลือกอะไร ใช่พี่แล้วตอนนี้มันก็เลือกหนูไง
โอ้ยทั้งวันทั้งคืนจริงป่ะ5 วันจริงป่ะ
ใช่พี่
โอ้ยหมกผัวซะปากเบินเลย
อะไรคะ
จริงป่ะเนี่ยแล้วมันอึดป่ะ
มันอึดมากพี่หนูจะบอกว่าตั้งแต่มันออกกำลังกายตามเบเบ้นะพี่หนูไม่ได้พักเลยค่ะ
เฮ้ยยุ่งทั้งวันเลยเหรอ
มันทั้งวันเลย ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวว่านี่ไปไหน
ไปไหนวะ
เดี๋ยวมานะพี่นะ
แป๊บนึงแป๊บเดียวพี่เดี๋ยวพี่
ไปส่งแฟนเหรอมั้งพี่นุ้ย ไปส่งแฟนแล้วพี่
ไอ้แจ๊คทับขาเมียป่ะนะ
เฮ้ยไอ้ตั๊กร้องพอๆกับมึงเลย มึงไปได้ยินกูร้องตอนไหน
เฮ้ย ไอ้แจ๊คไอ้แจ๊ค ไอ้แจ๊ค ไอ้แจ๊คกินลาบเลือดมาหรือไงวะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ ไอ้แจ๊ค
มากเลยพี่
ไอ้เวนมึงจูบปากกันขนาดนี้มึงเอากระเพาะขี้ออกมาด้วยป่ะเนี่ย
เอาเลยนะครับเอาไปครับ นะครับวันนี้เจ้าสาวของเราคึกคักเป็นพิเศษเลยครับพี่ๆน้องๆมาให้กำลังใจกันเยอะดูสิฮะตื่นเต้นนะครับ สมกันจริงๆครับปรบมือให้เธอนะครับ แล้วเดี๋ยว อย่าพึ่งฮะยังไม่ได้กล่าวเลยเลยครับ
เขาเป็นคนอารมณ์ดีฮะ
ใจเย็นๆแป๊บหนึ่งนะครับรู้สึกยังไง เฮ้ยถ้าอย่างนี้ให้ผมอยู่ในเหตุการณ์คืนนี้ด้วยดีกว่า
ก็วันนี้นะคะ ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณ
โย test
ไม่มันว้องไว้ฮะ
ลืมไป
ค่ะวันนี้ขอบคุณเกียรติผู้มีแขกด้วยแล้วกันนะคะ
แขกผู้มีเกียรติ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ที่ก็มานั่งแดกโต๊ะจีนฟรีเนาะนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะใส่ซองก็น้อยด้วยอีดอกนะคะแดก ก็ขอบพระคุณ
โอเคครับ
ตายยากไปด้วย
กูเนี่ยน่าจะเชื่อคนที่เขาเตือนกูนะว่ามึงเนี่ยยังไงมึงก็ไม่พ้นเรื่องผู้หญิงอีกแน่นอนมึงมีเด็กใช่ไหม
มีเด็กอะไร
มึงมีเด็กใช่ไหมมึงบอกกูมากูรู้หมดแล้ว
มีเด็กนะกูก็โตๆกันหมดอะมึงเห็นว่ามีเด็กสักคนไหมเนี่ย กูอายุเท่าไหร่แล้วกูจะมาคบเด็กๆทำไมกูไม่รู้เรื่องหรอก
นี่มึงไม่ต้องเถียงกูนะ
ใคร
มึงไปงานคอนเสิร์ตมึงบอกกูกลับกี่โมงกลับตีหนึ่งแม่ตีสองแม่กูเห็นมึงกลับเช้าตลอดมึงไปอยู่กับอีนั่นใช่ไหม อีใส่หมวกใช่ไหม ตูดใหญ่
มึงรู้ได้ไง มึงรู้ได้ไง
กูรู้ที่ซื้อรถบัสให้มึงอ่ะมินิบัสที่มึงเอาไปขนฉากไอ้ลิเกของมึงอ่ะใช่ไหม
ข่าวรั่วข่าวรั่ว
มึงเก็บรถไม่ดีเลยมึงเก็บรถไม่ดีเลย
ใหญ่ นี่กูจอดลานวัดจะมีคนเห็นเลย
ก็มึงเล่นซะใหญ่เลยเว้ย
คนอย่างมึงยังไว้ใจไม่ได้เลยนะมึง
ไว้ใจไม่ได้เรื่องอะไร
มึงอ่ะมันมีเมียน้อยใช่ไหม
ไม่มี
มึงนั่นแหละมีเมียน้อยกูสงสัยมึงอย่างเดียวแต่ก่อนแต่งตัวเหมือนกรรมกรทำไมทุกวันนี้ใส่สูทใส่อะไรของมึงเนี่ย
อ้าวคนเรามันก็ต้องเปลี่ยนมันดูดีบ้าง
มึงมีพิรุธมึงมีพิรุธ
มีพิรุธอะไร
มึงมีพิรุธแต่ก็มึงไม่เคยแต่งตัวดีขนาดนี้
นี่กูอยากแต่งตัวดีๆมาโชว์พี่ๆกูเนี่ยกูจะนั่งกินกัน
กินกันอะไรพวกพี่มึงยังแต่งตัวสกปรกอยู่เลย
เขาแต่งตัวดีขนาดนี้ขับมินิบัสมาด้วย
มึงนี่ขยัน present รถกูจริงนะ
เฮ้ย
มึงจะให้กูพูดหรือเปล่าล่ะ
มึงพูดมา
ตอนมึงออกไปร้องเพลงอะฮะ มึงได้กับเด็กเสิร์ฟกี่ร้าน มึงได้ทุกร้านเลย
มึงรู้ได้ไง
มีคนบอกกูแล้วกัน
ใครบอกมึง
ที่อะไรน่ะ
กูไม่มี
แล้วมึงไม่เอาคนไทยด้วยมึงเอาแต่พม่าอย่างเดียวเลย
กูไม่ได้เอากับใครเลย นี่กูรักมึงคนเดียวเลยนะแจ๊ดนี่กูไม่เคยมีใครเลยนะ
เนี่ยมันตกใจเนี่ยมันพูดอย่างเงี้ยตกใจแล้วสำเนียงเดิมอะ
ลูกนอนรอมันตตี 3ทุกวันเลยมันไม่เคยกลับบ้านเลยพี่
มึงไปไหนมาวะตี 3ไม่กลับบ้านไอ้แจ๊ดเมียมันก็รออยู่เนี่ย
อ้าวก็บอกว่ากินอยู่กับพี่ๆนี่แหละ
ใช่
จะไปไหนเล่า
เชื่อดิ
ไม่มีอะไร
ไอ้แจ๊ดมันไม่โกหกหรอกมันรัก
พี่แต่มันมาหาหนูมีคนอื่นน่ะทำไมต้องพูดให้กูดูไม่ดีแล้วมึงอะดูดีนักเหรอมึงอะอีสตรอเบอรี่ มึงอะสตอ มึงอะ
แล้วกินเหล้ายันเช้าด้วย
โอ้ยกินอะไรมาเนี่ย ผัวมึงอยู่โน่น
มึงอะสตอเบอรี่สตอ
มีไหม
เข้าไปใกล้ไหมกัน ถามอะไร
มีไหม
มีไหม
หนักมากหนักมาก
ทำไมกูโทรไปมึงไม่รับมึงไม่รับฮะกูโทรหามึงกี่สายไม่รับกูบอกแล้วว่าเรื่องนี้กูไม่ชอบเข้าใจไหม
หนูอะโทรสองสายไม่ได้ยินหรือเปล่า
กูโทร30สายค่ะพี่นะคะโทร30ไม่รับไม่รับกูโทร30ไม่รับไม่รับนะคะกูบอกแล้วว่าเรื่องนี้กูไม่ชอบหน้าที่มีรับผิดชอบแต่ยอดหน้าไม่ได้สัตว์เอ้ยฮะหลายรอบแล้วมึงหลายรอบแล้วนะมึงหลายรอบมึงกับกูว่าอะไรนะหลายรอบแล้วมึงอ่ะกูบอกไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ มึงกูบอกให้มึงโทรไม่รับ30สายมึงโทรไม่รับไม่รับ ไม่รับไม่รับ ใครจะมาช่วยมึงกูบอกแล้วให้มึงกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน หลายรอบแล้วมึงอ่ะหลายรอบแล้ว